มาค่ะ วันนี้พามาดูลูกนกกระทานะคะ วันนี้ครบ สิบสอง วันแล้วค่ะ นี่ค่ะ เราเปลี่ยน เราเปลี่ยนกล่องอนุบาลน้องนะคะ เมื่อก่อนอช่วงแรกๆเราใช้กล่องนู้นเนาะ ครั้งแรกที่ออกมาจากไข่ใหม่ๆเลย เราใช้กล่องนู้น แล้วก็ต่อมาก็ มาเป็นอันนี้นะคะแต่ว่า เขาโตเร็วเนาะ แล้วก็ รู้สึกว่ามันอึดอัดก็เลย มาเปลี่ยน มาเปลี่ยนเป็นตรงนี้ เดี๋ยวให้ดู อ่า เราในโรงเรือนเรามันกว้างเนาะ ก็เลยแบ่งเป็นสี่ล็อก เอาเชือกขึงอะค่ะ ขึงสี่ล็อก แล้วก็ใช้ผ้าลี่อะค่ะ กันไว้ กันไว้ให้เขาหนึ่งล็อก เพิ่งเปลี่ยน <coughs> เพิ่งเปลี่ยนเมื่อวานนะคะ ไฟยังใช้เหมือนเดิมค่ะ สองหลอด สองโคมนะคะ หนึ่งโคม อ่า หนึ่งร้อยวัตต์ แล้วก็อีกโคมเป็น หกสิบ วัตต์ ส่วนน้ำเราเปลี่ยนเป็นกระปุกขนาดกลางนะคะ สี่ลิตร จะกินได้ประมาณ ครึ่ง ครึ่ง สิบสอง ชั่วโมงอะค่ะ ประมาณ หนึ่งวัน แต่ไม่รวมกลางคืน ครึ่งวัน ต้องเรียกอย่างนั้น นี่ค่ะ ขนาดตัวน้อง สิบ สอง วัน คือตัวโต เร็วมาก นี่ค่ะ พอรู้สึกว่าพอเราย้ายลงมาให้เขาอยู่ที่กว้างๆอ่ะ เขากิน เขากินอาหารได้เยอะคล่อง แล้วก็อีกอย่างคือ มัน มันได้มีพื้นที่กระโดด มันได้มีพื้นที่แบบเดินอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกเหมือนเขาตัวโตเร็วขึ้น หรือว่า เขาน่าจะ เขาน่าจะโตเร็วอย่างนี้อยู่แล้วด้วย แต่ช่วงก่อนคือเราพื้นที่แคบไง แล้วเหมือนเราวางถาดอาหารแค่จุดเดียว ก็บางตัวก็เข้ามาไม่ถึงถาดอาหารนี่ค่ะ อ่า ส่วนเรื่องอาหาร ตอนนี้ก็คือ ปรับสูตรอาหารของนกกระทานะคะ เป็นตอนนี้ อา อาหารไก่เนื้อผสมอาหารนกกระทาสำหรับไข่นะคะ ตอนนี้เริ่มผสมแล้วนะ เพราะว่า อาหารไก่เนื้อไก่เล็กอะค่ะ คือเราเอามาหนึ่งกระสอบแล้วตอนนี้คือมันใกล้หมดแล้ว เราต้องเริ่มปรับเปลี่ยนสูตรก็คือต้องเอาอาหารนกกระทามาผสมกับอาหารไก่เนื้อที่เรามีอยู่อะค่ะ ให้มันคละๆกัน อย่าเปลี่ยนอาหารปุบปับนะคะ นี่ค่ะ <coughs> อาหารนกกระทาไข่ ของซันฟีดรหัสศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะ กระสอบละห้าร้อยเจ็ดสิบบาทนะ ส่วนอาหารไก่เนื้อแรกเกิดกระสอบละหกร้อยบาทค่ะ ก็เลย ก็เลยคิดว่าเรามาเปลี่ยนเป็นอาหารนกกระทาเหอะมันถูกลงกว่าหน่อยนึง ส่วนอาหารไก่เนื้อก็คือ <coughs> เอาไว้สำหรับช่วงแรกๆที่อนุบาลเขา ช่วงที่เขาเล็กๆนะคะ อันนี้ค่ะ <coughs> อาหารนกเนื้อ ไออาหารไก่เนื้อค่ะ ถึงมันจะเป็นไก่เนื้อแรกเกิดเนาะ แต่มันก็ยังมีเม็ดใหญ่ๆอยู่ เราต้องเอามาปั่นก่อนนะ อันนี้คือที่ผสมมาแล้วค่ะ ผสมอาหารนกกระทากับอาหารไก่เนื้อไก่แรกเกิดนะคะ โปรตีน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้อย่างนี้ เนี่ยค่ะ แล้วเรา แล้ว แล้วเราก็ผสมเสร็จแล้วเราก็ เอามาให้เขากิน แต่เนี้ยคือยังไม่ได้ให้นะคะ ให้เขาเก็บกินที่แบบมันเป็นเศษๆที่เหลือก่อน นี่ค่ะ อันนี้คือ สิบสอง วัน นก สิบสอง วัน รู้สึกว่าช่วงนี้ เขาจะบิน บินเก่ง แล้วก็ บินออกจากที่เรา เรากั้นเล้ากั้นอนุบาลเขาเนี่ย เขาชอบบินออกมากเลย นี่ค่ะ อาหารนกกระทาแถว แถวเนี้ยคือหาง่าย เพราะว่า เพราะว่าหนูอะมี มีเพื่อนที่ เขาเป็นคนเอาอาหารเป็ดไก่ เป็ดเนื้อไก่เนื้ออะไรพวกนี้ลงอะค่ะ โดยเฉพาะเป็นของบริษัทของ Sunfeed เอส ที Feed เขาก็สามารถเอาลงได้ค่ะ ก็เลย ก็เลยสั่งเขาได้เนาะว่าเราอยากได้สูตรไหน อยากได้อาหารของสัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของเพื่อนหนูเอง ถ้าโซนภาคเหนือตั้งแต่ภาคเหนือตอนล่างอะค่ะ ถ้าโซนตั้งแต่นครสวรรค์พิจิตร พิษณุโลก อุตรดิตถ์ สุโขทัย แพร่ ลำปาง เชียงใหม่ อะไรพวกนี้ค่ะ เขามีเครือข่ายหมดเลย ถ้าใครสนใจเรื่องอาหารเป็ด อาหารไก่ อาหารนก หาอาหาร วัว แล้วก็ วัวแล้วก็มีอะไรอีกนะ หมู อ่า สามารถสั่งกับเขา สั่ง สั่งได้เลยอะ อยากได้สูตรอะไรที่เป็นแบบพิเศษเงี้ย สามารถสั่งแล้วก็ อ่า เดี๋ยวเขาก็จะเอาลงมาให้ <coughs> หนูก็เลยง่ายเรื่องอาหาร ถ้าโซนแถวภาคเหนือ ถ้าใครอยากได้อาหารแบบ เอ่อ แบบอาหาร อาหารเป็ด อาหารไก่ อาหารนก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ราคาไม่แพงของบริษัทของ Sunfeed iFeed นะคะ สามารถติดต่อหนูได้นะ เดี๋ยวหนู อ่า เดี๋ยวหนูให้เบอร์ ให้เบอร์เพื่อนนะคะ ที่เอาอาหารลงอ่ะ ให้ให้ไปคุยไปเจรจากันเองค่ะ ถ้าเส้นระหว่างตั้งแต่นครสวรรค์พิจิตรพิษณุโลกอ่ะ ถ้าเราสั่งแล้ว <coughs> ให้เราส่งตามลายทางมาอย่างเงี้ยได้ค่ะ เพราะว่าเรามีส่งตามลายทางมาอยู่แล้ว <coughs> ขอโทษค่ะ เขาเขาส่งมาตลอดอยู่แล้วอะค่ะ แต่ละพื้นที่อาหารก็จะราคาไม่เท่ากันนะคะ นี่ค่ะ สิบสองวัน นกสองร้อยแปดสิบตัวกินอาหารเก่งมากนะคะ สิบ ประมาณ สิบ วัน สิบเอ็ด สิบสอง วันอย่างเงี้ย กินอาหาร สามสิบ กิโลอะค่ะ หมดอะ อาหารไก่เล็กอะ หนูว่าโอ้โห กินใช้ได้เหมือนกัน เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็เรายังให้เป็นสองจุดอยู่นะคะ เพราะว่ามัน มันก็นกไม่ได้เยอะมากเนาะ ก็เลยให้แค่สอง ให้แค่สองจุด ตอนเราทำความสะอาดหรือ เอ่อ อาหารมาล่วงเราจะได้ไม่ต้องเสียดายมาก ไฟก็ยังเหมือนเดิมแต่ว่า <coughs> ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นมาแล้วนะคะ โอ้ขอโทษค่ะ แป๊บนึง <coughs> อากาศเริ่มเย็น ส่วนมากเราจะปิดผ้าใบข้างนอกทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้ปิดทั้งหมดเลย เพราะว่าลมเย็นเข้ามาตลอดเนาะ เราก็ยังไม่อยากให้นกเราโดนความเย็นอะไรมาก ก็เลยต้อง ต้องปิดไว้ก่อน เนี่ยค่ะ <coughs> เขากระจายตัวดีนะคะ นี่ค่ะ อาหารเราจะมาเติมให้เช้ากับเย็น เดี๋ยวพามาดูอาหารนะคะ แป๊บหนึ่ง อึ๊บ อาหารจะเป็นตัวนี้ค่ะ ซันฟีด รหัส ศูนย์ศูนย์เจ็ด เป็นอาหารนก นกไข่นะคะ แต่ว่าเรามาปรับเลย โปรตีน อ่า โปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้ อันนี้เพื่อนให้หนุนมาในราคา ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่ที่อื่นน่าละ ราคาน่าจะสูงกว่านี้นะ หรือว่ายังไงต้อง ต้องคุยกับคนที่ขนส่งอีกทีนึง ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ นี่ค่ะ สภาพภายนอก นกกระทารู้สึกว่าเขาแข็งแรงนะ เขาไม่ป่วย เขาไม่อะไรเลยอะค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยโนโนนโนนไอที่บินบินนู่นนะคะโอ้โหสุดยอด <laughs> ก็จะคึกคักอย่างเงี้ยค่ะเช้าตอนเย็นหรือ แต่ว่าถ้าเราสังเกตถ้าถ้าเราอยู่ใน โรงเรือนทึบๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราเปิดไฟอะรู้สึกเขาจะเดินเขาจะวิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีแต่ว่าถ้าเราปิดไฟแล้วมันทึบๆมืดๆอะเขาจะไม่ค่อย เขาจะไม่ค่อยอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยร่าเริงแล้วก็ไม่ค่อยจะกินน่านบินออกมา เดี๋ยว <laughs> นี่ นั่น กลับที่เดิม <coughs> พามาดูพัฒนาการของเขาค่ะ ตอนนี้ สิบสอง วัน เดี๋ยวจะพามาดูเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณคนที่ติดตามอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ